ครับแล้วถ้าอย่างที่แบบน้องๆเขาแบบอยากจะเรียนจิตวิทยาแต่ พ่อแม่ญาติเขาไม่ให้อาจารย์อยากจะ บอกเขายังไงอะครับแบบต้องทำยังไง
ส่วนหนึ่งถ้าในระดับปริญญาตรีผมมักจะ บอกว่าแต่ละคนมันมีเงื่อนไขที่แตกต่างกัน ยกตัวอย่างเช่นถ้าพ่อแม่
ครับ
แบบหัวค่อนข้างเก่ามากและไม่รู้ว่าเรียนไปเพื่ออะไร
ครับ
ถ้าหากว่าฟอร์สจนมาเรียนจิตวิทยาแต่ความสัมพันธ์ในครอบครัวเสียหมดผมก็ไม่แนะนำเออในอันดับแรกผมมองว่าก็ควรจะมองดูที่ครอบครัวก่อนถ้าท้ายที่สุดเราคุยกันไม่รู้เรื่อง
อืม
ให้ความสำคัญกับครอบครัวก่อนเพราะครอบครัวที่มีพื้นฐานที่ดีจะทำให้เราเติบโตขึ้นอย่างมีคุณภาพ แต่หลังจากนั้นถ้าชอบจริงๆใจรักจริงๆค่อยมาเรียนต่อในระดับปริญญาโทยังไม่สายไป
ครับ
แต่ถ้าหากว่าคุยกันได้ หรือพ่อแม่พอที่จะฟังแต่ไม่รู้ว่าเรียนเกี่ยวกับอะไร
ครับผม
อ่าผม ว่าณปัจจุบันเนี่ยในตามเรียกอะไรในโลกอินเทอร์เน็ตเนี่ยเราสามารถหาข้อมูลได้แล้วว่ามันเกี่ยวกับอะไร
ครับ
ทำงานเกี่ยวกับอะไรโอกาสที่จะทำงานมีมากน้อยแค่ไหน เออเพราะจริงๆนะครับอันนี้จากประสบการณ์ตรงผมแม้กระทั่งคนที่รับสมัครคนเข้าทำงานพอถามเราว่าเราเรียนอะไรมาเราตอบว่าเราจบจิตวิทยา เขายังไม่รู้เลยว่าจิตวิทยาเรียนเกี่ยวกับอะไร
โอ้โห
มันเป็นขนาดเนี้ยนี่คือนี่คือนี่คือประเทศไทย เออแต่ถ้าหากเป็นต่างประเทศเขาจะโอ้คุณเป็นอาชีพที่เฉพาะทางมาก นี่คือความต่างกัน
คนละความคิด
อ่าดังนั้นถ้าพ่อแม่ไม่ยอมจริงๆบอกว่าเนี่ยถ้าไปเมืองนอกนะถ้าเป็นจิตคลินิกเนี่ยทำงานชั่วโมงหนึ่งก็ได้เจ็ดร้อยเหรียญสหรัฐแล้ว
ครับ
เขาคงจะดีใจเหมือนกัน อ่านี่เป็นจุดขาย
ครับ แล้ว โอเคครับแล้วผมอยากรู้ว่า ไอ้แต่ละสาขาของจิตวิทยาเนี่ยครับอันไหนมันไปได้ดีกว่ากันครับ
ถามว่าไปได้ดีนี่ผมอืมอยากจะบอกว่าเราจะไปได้ดีถ้าเราทำมันได้ดี
<laughs>
เอาอย่างนี้ดีกว่าเพราะอย่างบางคนจะมีชอบคนมีเด็กมาถามว่าไปเรียนคีดีไหมคีน่าจะรุ่งกว่านะมีใบประกอบโรคเรียนอุดดีไหมอุดทำงานกับเอกชนได้น่าจะรุ่งกว่า
ครับ
ผมว่าถ้าคุณเก่งนะครับ ถ้าคุณทำมันได้ดีอ่ะคุณจะอยู่ที่ไหนคุณก็รุ่งทั้งนั้นแหละ แต่ถ้าว่าคุณเป็น ขอใช้คำว่านักจิตห่วยๆแล้วกัน คุณทำที่ไหนมันก็ไม่รุ่งทั้งนั้นแหละ เออมันก็รุ่งริ่งหมดนะครับเออแต่ถ้าหากคุณเก่งเรียนแล้วเข้าใจเข้าใจอย่างจริงๆ เรียนอะไรไปเถอะมันก็รุ่งทั้งนั้นแหละครับเออ
ครับคือเหมือนผมเคยได้เคยได้ยินว่าแบบมีคนเรียนจบ เป็นเรียนแบบ general อะครับมันคือยังไงล่ะครับ
อืมครับ อ่าครับคนที่จบ general เขาปกติเขาเรียกว่าพวกนี้จบ gen sci gen sci อ่ะเขาเรียกอย่างนี้ก็คือ
ครับ
เรียนทุกอย่างอ่ะที่เป็นตัวจิตวิทยาให้มันครบ ตัวบังคับแล้วตัวไหนอยากลงก็ลงไปให้หมดเราไม่ได้ไม่ได้เจาะจงว่าต้องเป็นคลินิก อุตสาหกรรมปรึกษาสังคมคืออยากเรียนก็เรียนไป
อืม
มันเป็นยังไงจบออกมาแล้วถามว่ามีงานไหมพวกนี้คือ ด้วยตัวองค์ความรู้จิตวิทยาเนี่ยมันกว้างมาก คุณจบไปคุณจะทำงานอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่วิชาชีพนะครับ ผมกล้าบอกว่าถ้าไม่ใช่วิชาชีพ
อืม
คุณจบมาทำอะไรก็ได้ แต่ถ้าคุณจะไปต่อต่างประเทศ คุณอยากต่อสาขาไหนคุณก็ต่อได้ เพราะคุณเป็น General Psychology เนี่ย
อืม
คือคุณมีพื้นฐานของทุกอย่าง เอาง่ายๆ คุณมีพื้นฐานของทุกอย่าง แต่คุณยังไม่รู้เองว่าคุณอยากได้ยังไง คุณก็เลยเรียนไปให้มันหมดกวาดเรียบ หลังจากนั้นพอคุณจะไปต่อ สมมติคุณเรียนไปแล้วคุณรู้แล้วคุณชอบทางด้านไหน คุณไปต่อปริญญาโทที่อื่นเขาก็ยอมรับ
ครับ
ในต่างประเทศเขายอมรับคนที่จบ Gen Psy นะครับ
อืม
เออเขาบอกเออ มันต้องเป็นอย่างนี้แหละ เพราะคุณยังปริญญาตรีคุณจะเรียนรู้อะไร ความรู้คุณยังไม่ถึง คือเรื่องของเมืองไทย force เร็วไปหน่อย ก็เลยพยายามเจาะสาขาเจาะจง
ครับ
เออ นี่แหละครับ ครับ
แล้วสำหรับคนที่เขาเรียนอยู่ปีสองเนี่ยครับแล้วคิดจะซิ่วอะครับอาจารย์จะมีความเห็นยังไงครับว่าเขาควรจะซิ่วดีไหมหรือว่าเขาให้ทนทนเรียนไปจะจบแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม สำหรับเรื่องของประสบการณ์ซิ่วเนี่ย เออผมก็มีโอกาสให้คำปรึกษาหลายคนนะครับ ทั้งทั้งที่แบบซิ่วปีหนึ่งปีสองปีสามแม้กระทั่งปีสี่เทอมสุดท้ายซิ่วเนี่ย ผมก็เคยรู้จักมาแล้ว อ่า
ครับ
ผมมีความเห็นว่าจริงๆแล้วถ้าหากว่าเราตัดสินใจแน่วแน่ มั่นคงเราพบว่าสิ่งที่เรากำลังทำที่เรากำลังเรียนอยู่เนี่ยมันไม่ใช่ แต่ต้องตัดสินใจดีๆนะครับ
ครับ
ตัดสินใจถามตัวเองซ้ำแล้วซ้ำอีก และคิดถึงผลที่เราจะได้รับ ถ้าหากว่าเราสามารถยอมรับผลที่เกิดขึ้นได้
ครับ
ผมมองว่าควรจะซิ่วเมื่อผ่านการพิจารณาไตร่ตรองอย่างดีแล้ว แต่ถ้าหากว่าคุณยังไม่มั่นใจว่าสิ่งที่คุณกำลังจะซิ่วไป มันเป็นตัวคุณเองหรือเปล่า
ครับ
อันนี้ผมไม่แนะนำครับ เพราะเมื่อคุณซิ่วไปแล้วผมว่าคุณจะไปค้นหา ผมว่ามันยังยังไม่ใช่ เออเพราะคุณจะไปเสียเวลาค้นหาอีก ผมเจอกระทั่งคนที่เรียนสามสถาบันซิ่วสามครั้งเนี่ย ยังไม่เข้าปีหนึ่งอายุมากกว่าผมอีก
โอ้โห
เออซิ่วตอนปีสามมาสามครั้งแล้วเก้าปีแล้วไม่จบสักที ผมมองว่ามันมันมันมากไป ณ ปัจจุบันเขากำลังค้นหาตัวเองอยู่ เพราะว่าถ้าค้นหาตัวเองอยู่อย่างน้อย ถ้าคุณเรียนจบมา คุณจะมีใบที่ยืนยันวุฒิของคุณแล้วว่าคุณจบปริญญาตรี แล้วคุณจะไปเรียนอย่างอื่น ลองไปค้นหาดูที่มันมีการศึกษาทางเลือกมากมาย ที่คุณสามารถไปค้นได้ว่าคุณต้องการอะไรกันแน่
ครับแล้วจิตวิทยาในประเทศไทยเนี่ยครับมีคนจบเฉพาะทางเนี่ยเยอะมากแค่ไหนอะครับ
ถามว่าจบเฉพาะทางถึงขนาดที่เราเรียกว่าเป็น specialist เนี่ย
ครับ
เอ่อ ถ้าณตอนนี้ในประเทศไทยที่เยอะๆจิตวิทยาคลินิกถือเป็น specialist อย่างหนึ่งแล้วเพราะมีใบประกอบโรคศิลป์เข้ามาคุ้มครอง
ครับ
มาตรฐานอยู่ ส่วนนอกนั้นคนที่จบเฉพาะทางมาจริงๆ มันจะมีพวกจิตวิทยาการทดลองก็จบมาน้อย หรือว่า forensic psychology เหมือนที่แบบดูตามหนังซีรีส์ อันนั้นก็ยังค่อนข้างน้อยมาก ส่วนสาขาอื่นอย่าง parapsychology อันนั้นก็หาแทบไม่มี อ่าพัฒนาการจะมีเยอะหน่อยนะครับตอนนี้เริ่มเยอะแล้วทางด้านเขาเรียกว่าผู้เชี่ยวชาญทางด้านพัฒนาการโดยเฉพาะ และที่ตอนนี้กำลังมารุ่งๆเลยนะครับ คือเรียกว่า cognitive neuroscience เป็นนักจิตวิทยาที่ศึกษาเกี่ยวกับระบบประสาท ว่ามันมีผลต่อยังไงต่อพฤติกรรมมนุษย์
ครับ
อันนี้กำลังมาแรงถือเป็น specialist อย่างหนึ่งเหมือนกัน
ครับ
ส่วนนอกนั้นจริงๆยังถือว่าไม่เยอะมากครับ ถ้าเทียบกับประเทศอื่นยังค่อนข้างน้อยทีเดียว
อาจารย์มีมุมมองยังไงครับเกี่ยวกับอนาคตของจิตวิทยาในเมื่อเปรียบเทียบระหว่างอนาคตจิตวิทยาในไทยและสากลนะครับ
อืมวันนี้น่าจะเป็นมุมมองที่มีต่ออาชีพหรือเปล่าครับความก้าวหน้าในอาชีพ
ครับ
อ่าถ้าเป็นเรื่องของความก้าวหน้าในอาชีพเนี่ยถ้าหาก เราทำงานในประเทศไทยคือผมต้องบอกตามตรง ว่าการให้ความสำคัญยังค่อนข้างน้อยมาก ทั้งจากรัฐและแม้กระทั่งจากประชาชน แม้กระทั่งกับพวกเรากันเองนี่แหละที่ในสายอาชีพเราหลายคนยังไม่เห็นคุณค่าของมันเลย
ครับ
ว่าเราทำอะไรได้บ้างแต่ในของต่างประเทศเนี่ยมัน มีการให้คุณค่ากันสูงมาก ยกตัวอย่างเปรียบเทียบให้ชัดเจนที่สุดถ้าเป็นนักจิตวิทยาคลินิกในประเทศไทย เวลาทำ counseling คือให้การปรึกษาหรือทำบำบัด หนึ่ง session คือหนึ่งครั้งเนี่ย ฟรี
ครับ
ส่วนใหญ่ฟรีต้องใช้คำนี้เพราะมันเป็นงานในหน้าที่แต่ถ้าหากเป็นของต่างประเทศณปัจจุบันอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อยถึงเจ็ดร้อย เหรียญสหรัฐ ต่อชั่วโมงนะครับนี่คือหนึ่งชั่วโมงมันมันมันต่างกันมากถูกไหม
โอ้โห
หลายคนที่เขาไปเรียนต่างประเทศเขาเลยบอกว่าถ้าเขาไปเรียนต่างประเทศแล้วเขาจะไม่กลับมา
อืม
อันนี้ผมพูดให้เห็นภาพเพราะว่าเขาไม่ได้ เขาลงทุนเขาเสีย cost ไปเยอะ ผมก็เลยบอกเขาเหล่านั้นว่าก็คุณเสีย cost ไปเยอะ แต่ประเทศไทยมันก็จะคงยังเป็นอย่างนี้อยู่ต่อไปถ้าคุณไม่ยอมกลับมาสร้างอะไรใหม่ๆให้กับสังคมนี้บ้าง จำเป็นไหมว่าต้องเรียนต่างประเทศอย่างเดียวผมว่ามันไม่จำเป็นหรอกครับคุณเรียนที่ประเทศไทยก็ได้ แต่คุณเรียนแล้วดีอ่าเรียนให้ดีและมีผลงานที่เป็นที่ยอมรับในระดับสากล อ่ามันจะทำให้คนเริ่มหันมาตระหนักรู้ถึงบทบาทถึงความสำคัญของจิตวิทยามากขึ้น
ครับ
เพราะนี้ในมุมมองนึงคือคนไทยเนี่ย คนไทยเป็นพวก อืมไม่ไงดีบ้าฝรั่งแล้วกัน อ่าฝรั่งเขาบอกอะไรมาแล้วก็ทำตามแต่ตอนนี้ฝรั่งเขาตามก้นเรานะในเรื่องของความคิดในแนวแบบตะวันตะวันออก แต่เราก็
อืม
ไปหมุนตามเขาอยู่อย่างเงี้ย รอไปเถอะครับยังไงมันก็ไม่ทันเราต้องหันมามองว่าของเรามันดียังไงเราเอาจุดดีของเรามาใช้เนี่ยถามว่าอนาคตมันจะรุ่งไม่รุ่งเนี่ยผม ยังมองผมว่าผมทำนายได้ยาก
ครับ
มันจะมีจุดพลิกก็ต่อเมื่อคนไทยเริ่มให้ความสำคัญโดยที่ว่าเออเกิดการตระหนักแล้วว่าเฮ้ยทำไมต่างชาติที่เราพยายามตามเขาอยู่ที่เราเชื่อเขาทุกอย่างเขามาสนใจในแง่คิดของทางตะวันออก แต่เราที่เป็นตะวันออกอยู่แล้วเนี่ยทำไมเราไม่สนใจตัวเราเอง
เราไม่สนใจตัวเอง
เมื่อตามเราสนใจปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นจุดพลิกครับอ่าเหมือนเกมมันพลิกแล้ว เรากลับมานำเขาแล้ว
ครับ
แล้วทีนี้เขาจะต้องตามเราบ้าง แต่พอถึงจุดหนึ่งมันมีบางส่วนที่มันขาด
อืม
เราตามเขาเขาตามเรามันจะเกิดจุดที่เรียกว่าจุดสมดุล
อืม
เนี่ยเมื่อนั้นนะครับจิตวิทยาของโลกนี้มันจะเป็นอะไรที่ผมว่ามันเป็นอะไรที่มันค่อนข้างทำให้โลกนี้น่าอยู่มากเนี่ย
อืม
เออ
แล้วผมเคยได้ยินคำว่า ไซโคดราม่าครับมันคืออะไรล่ะครับ
อ่าฮะ ไซโคดราม่านี้เป็นเทคนิคการบำบัดอย่างหนึ่งนะครับของทางด้านจิตบำบัด
ครับ
คือการนำเอาละคร
ครับ
อ่าบทละคร หรือการแสดงวิธีการแสดงละครมาใช้ในการบำบัดคนที่มีความผิดปกติอะไรบางอย่างเนี่ยที่มีปัญหาไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ก็ดี การเข้าใจตัวเองก็ดี ปัญหาครอบครัวก็ดีอ่าคนแรกชื่อว่าคุณโมเรโนอ่าเขาสังเกตเห็นว่าจริงๆแล้วในการกระบวนการของการแสดงละครเวทีเนี่ยจุดเริ่มมาจากละครเวทีก่อน มันมีอะไรบางอย่างที่ถ้าเรามาปรับใช้เนี่ยหรือมาวิเคราะห์ทำให้เราเห็นตัวเราเองชัดเจนขึ้น
ครับ
อืมเนี่ยครับไซโคดราม่า
ครับแล้วส่วนช่องทางในการศึกษาต่อทางจิตวิทยาเนี่ยมียังไงมั่งครับ
อ่านี่ผมผมมองว่าเป็นจิตวิทยาที่หลังจากปริญญาตรีแล้วถูกไหมครับ
ครับผม
เป็นปริญญาโทปริญญาเอก ถ้าในต่างประเทศนี่ก็มีเกือบทุกที่ครับ ถ้าจะโฟกัสเฉพาะในประเทศไทย ถ้าเป็นทางด้านจิตวิทยาอุตสาหกรรมเนี่ยที่เด่นๆจะมีธรรมศาสตร์กับเกษตร
ครับ
ที่เด่นๆอยู่ ตอนนี้อยู่มีอยู่สองที่ ถ้าเป็นทางด้านสายเรียกนะสายการให้การปรึกษาเนี่ยอันนี้ทางด้านจุฬาก็จะมาแรงอยู่เหมือนกัน
ครับ
อ่าส่วนถ้าเป็นคลินิกเนี่ยครับ ตอนนี้มีอยู่สองที่คือรามคำแหงกับมหิดล
อืม
ถ้าเป็นพัฒนาการผมก็แนะนำมสวครับ
ครับ
ถามว่ามันยังมีนอกจากนี้ไหม ผมว่ามันมี เพราะเดี๋ยวนี้มันมีมหาลัยอ่าหลายแห่งเปิดหลักสูตร ก็ต้องลองไปศึกษาครับ อันนี้ผม อันนี้เป็นที่ผมแนะนำแล้วกัน
ครับ
<laughs>
แล้วผมเคยได้ยินมาว่าแบบเวลาแบบการจะเรียนต่อจิตวิทยาในต่างประเทศเนี่ยเฮ้ยมันต้องไปที่นี่เว้ยที่เนี่ยมันดีจริงๆเนี่ยอาจารย์ว่ามันจำเป็นไหมครับต้องไปแบบแหล่งตรงนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ย
ถามว่ามันจำเป็นไหมว่าต้องไปแหล่งตรงนั้น ผมมองว่าที่ทุกที่มันมีความแตกต่างกันครับ
ครับ
อ่าอย่างมีรุ่นน้องผมจบจิตวิทยามาจากญี่ปุ่น เขาก็มาเล่าให้ผมฟังว่ามันมีความที่ไม่เหมือนกับอเมริกาเลย เขามีแนวคิดของเขาเอง
อ๋อ
ผมก็อ่าใช่ เขามีแนวคิดของเขาเอง ดังนั้นเราเรียนรู้ เราเรียนรู้อะจิตวิทยาที่ส่วนหนึ่งมันทำให้เราเรียนรู้จักตัวเราเอง รู้จักพฤติกรรมมนุษย์ในฐานะที่มันเป็นจริงมากขึ้น ทฤษฎีมันเป็นแค่ส่วนหนึ่งอะเราอย่าให้เราอย่าไปติดกับมันมาก เราเอามันเอามันมาใช้ในฐานะที่มันเป็นเครื่องมือ แต่อย่าให้มันใช้เรา
ครับ
เราเรียนรู้ถึงกระบวนการคิดเรามาปรับใช้ให้มันเหมาะสมต่อการจัดการสถานการณ์แต่ละสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตเราดีกว่าเนี่ยดังนั้นผมไม่ไม่บอกครับว่าเรียนเรียนเราที่ไหนมันจะดีที่ไหนมันจะรุ่งว่าทุกที่มันมีความแตกต่างกัน อย่างถ้าเป็นแบบแถบมีคนบอกแถบยุโรปจะดีกว่าแถบสแกน ผมว่ายุโรปกับสแกนมันก็มาตรฐานใกล้กันเพียงแต่แนวคิดมันแตกต่างกันเท่านั้นเอง
ครับ
ถ้าเป็นสแกนเขาบอกว่าสแกนจะแบบ มีธรรมชาติจะลุยธรรมชาติหน่อย ปรับปรับธรรมชาติให้ให้เข้ากับตัวเขา ถ้าเป็นแถบยุโรปก็จะปรับตัวเขาให้ให้เข้ากับธรรมชาติ
อืม
ถ้าเป็นอเมริกาก็จะมั่วไปมั่วมาอิสระสูง
อืม
เนี่ย
ครับ
เนี่ยมันมีความแตกต่างกันก็ลองศึกษาดูครับ
แล้วจุดเด่นของที่เนี่ยครับ แตกต่างจากที่อื่น
จุดเด่นของ อ่าผมเข้าใจว่าคือจุดเด่นของจิตวิทยาธรรมศาสตร์ใช่ไหมครับแตกต่างจากจิตวิทยาที่อื่นยังไง ผมมองว่าจิตวิทยาธรรมศาสตร์ในจุดที่แตกต่างจากที่อื่นคือ ส่วนหนึ่งคือเราเปิด เปิดกว้างให้เด็กทำเด็กอยากทำอะไรเด็กได้เรียนรู้เด็กได้ทำเด็กได้ลงมือจริงๆเราจะมีประสบการณ์ในภาคสนามที่ค่อนข้างเยอะเยอะกว่าคนอื่น
ครับ
อันนี้ไม่นับรวมฝึกงานนะครับ ในกระบวนการเรียนการสอนเราเปิดโอกาส เปิดโอกาสมากที่จะให้แบบค้นคว้าหาข้อมูล หรือ จะอธิบายยังไงดีนะ อ่ะเปรียบเทียบให้เห็นภาพแล้วกัน อย่างถ้าปกติเราต้องมาเรียนเทสอะไรบางอย่าง ถ้าของที่อื่นเนี่ยเขามองว่ามันเป็นของศักดิ์สิทธิ์ เขาจะดูแลเหมือนของศักดิ์สิทธิ์ เทอมหนึ่งทุกคนจะเห็น ถ้านึกภาพคือเห็นแล้วก็ไหว้มันไป แล้วก็วางมันลง จับคนละครั้งก็พอละ เดี๋ยวมันเปื่อย แต่ของธรรมศาสตร์เรา พร้อมที่จะให้ทุกคนเข้ามาใช้
ครับ
คุณจับไปเพื่อให้เกิดความเคยชิน ของทุกอย่างใช้ได้ เนี่ยพอเวลาเราทำไปอย่างเงี้ยบ่อยๆ เราจะเกิดความเคยชินมากกว่าที่อื่น เราจะไม่ประมาทเวลาที่เราต้องไปใช้จริง ของที่อื่นพอไปใช้จริงก็เหมือนว่ามันผมเข้าใจเรื่องของการให้คุณค่า แต่ของเราเปิดเปิดกว้างมากกว่าที่อื่น
ครับ
แล้วเวลาสอนของที่นี่อนุญาตให้เกิดการถกเถียงได้ เพราะว่าถกเถียงคือเหมือนกับถ้าคุณไม่เข้าใจซักถามได้ เออไม่เข้าใจจริงๆ เพราะอะไรคำถามนี้เป็นคำถามที่ผมชอบถามบ่อย เพราะอะไร เดี๋ยวคุณก็ต้องเจอครับ <laughs> เออเนี่ยมันทำให้เรามีกระบวนการคิดที่ดีกว่าเราสอนพยายามไม่เน้นสอนให้จำแต่เน้นสอนให้คิด แล้วผมเชื่อว่าความรู้ที่ไหนมันก็คงไม่ได้แตกต่างกันมาก แต่กระบวนการเรียนเนี่ยมันจะแตกต่างกันเพราะว่าเราต้องการผลิตบัณฑิต ที่มีความสามารถในการคิดวิเคราะห์สังเคราะห์และประยุกต์ใช้ได้ดีกว่าที่อื่น นี่แหละครับ
โอเค
ตอนนี้
ถามเลยถามเลยไม่ต้อง
น้องเนยรู้จักจิตวิทยาหรือเปล่า
รู้จักจิตวิทยาไหมนะที่บอกพี่เมื่อกี้
เออ มันคืออะไรนะ
หรอ
ค่ายอะไรอ่ะเกี่ยวกับอะไร
ยา
อ๋อ
ของของที่ไหนของของธรรมศาสตร์อ๋อ
ดีไหมอ่ะ ดีไหม
ดีเหรอ
เก่งจังเลย
แล้วเกี่ยว กับอะไรมันแบบจิตวิทยา
ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่แต่ว่ารู้จักชื่อใช่ไหมคะ
อ๋อ
โอเค
น่ารัก
แล้วจุดเด่นของที่เนี่ยครับ
จุดเด่นของเด่นของที่นี่มัน มีผมอยู่แล้ว
โอเค ผมต้องสั่งใช่ไหม
ใช่
ซีนจบห้า สี่ สาม สอง action
ครับสุดท้ายนี้พี่อยากจะฝากอะไรน้องๆค่ายรุ่นสองครับ
อ๋อก็ ขอให้น้องๆทุกคนแบบว่า ตั้งใจเนาะอ่านหนังสือหนังหาแล้วกันถ้าอยากจะเข้ามาจริงๆเนาะอยากให้พยายามเข้าจะได้เข้ามาด้วยนะจะได้เข้ามาเรียนเพราะว่าชีวิตมหาลัยเนี่ยมันเป็นประสบการณ์ที่มีคุณค่าแล้วก็หาไม่ได้อีกแล้วเนาะอยากให้เข้ามาเก็บเกี่ยวประสบการณ์ตรงนี้ อย่าเพิ่งไปซีเรียสว่าแบบ จะเรียนอะไรจบแล้วจะไปทำงานอะไรอะไรนะอันนั้นน่ะมันเป็นเรื่องของอนาคตเนาะเอาจริงๆแล้วอย่าพยายามให้มันมาแบบล็อกหรือมัดเราตายตัวว่าแบบเราจะต้องไปเป็นอะไรอะไรเงี้ยเข้ามาหาชีวิตบางคนจบไปแล้วก็ยังหาตัวเองไม่เจอเลยก็มีถมไปมาเก็บเกี่ยวประสบการณ์ดีกว่าเนาะถือซะว่าแบบมาหาอะไรดีๆให้ชีวิตอย่างเงี้ย ก็ หวังว่าน้องๆคงจะได้มาเป็นส่วนหนึ่งนะครับของมหาลัยแห่งนี้นะครับมาเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องกันนะครับ
ครับผมก็วันนี้ก็ขอบคุณพี่ปั้นมากนะครับที่มาให้ความรู้มาแชร์ประสบการณ์ดีๆให้กับน้องๆได้รู้กันนะครับแล้วก็ยังไงผมขอจบรายการเพียงเท่านี้แล้วก็ยังไงเจอกันที่ค่ายครับผมสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ